สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำกระเป๋าสตางค์หนังแท้นะครับ ตัวนี้เป็นหนังแท้มีสามสี สีดำ สีน้ำตาลเข้ม แล้วก็สีน้ำตาลอ่อน กระเป๋าใบนี้มีกล่องแถมให้ด้วยนะครับ เราจะมาพิสูจน์กันว่าเป็นหนังแท้ไหมตัวนี้เป็นหนังแท้นะครับ ถ้าไม่ใช่หนังแท้จะอยู่นานอย่างนี้ไม่ได้นะครับช่องใส่บัตรทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แล้วก็มีช่องใส่ หนึ่งช่อง สองช่อง แล้วก็ด้านในมีซิป